ไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะคุณผู้ชมอันนี้เรื่องสลดที่บึงกาฬเลยค่ะปู่นะคะหลอนยา
ครับ
แล้วก็ก่อเหตุฆ่าหลานตัวเองสะเทือนขวัญจริงๆคุณปู่เนี่ยเสพยาเขาบอกวันละสองเม็ดแล้วก็ปรากฏว่าวันนี้เกิดอาการหลอนแล้วได้ยินเสียงนะคะบอกว่ามีคนสั่งให้ฆ่าหลานก็อุ้มหลานสาวหลานสาวอายุหกขวบเองค่ะถูกอุ้มไปโยนลงหนองน้ำคนช่วยไม่ทันค่ะกว่าจะเจอเด็กก็เสียชีวิตแล้วค่ะนี่คือเหตุการณ์สลดที่เกิดขึ้นนะคะเมื่อช่วงค่ำของเมื่อวานนี้คือเมื่อวานนี้ตอนค่ำเนี่ยญาติญาติเขาก็ออกตามหาเด็กหญิงอายุหกขวบคนนี้แหละแต่ว่าสุดท้ายตอนที่ไปเจอเนี่ยน้องก็เป็นศพไปแล้วนะคะอยู่ในหนองน้ำขนาดใหญ่หลังหมู่บ้านหนองตีนเผือกที่อำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬคนที่ทำเนี่ยก็คือปู่ของเด็กชื่อว่านายอินค่ะตำรวจเนี่ยคุมตัวไปนะคะไปเค้นสอบที่โรงพักเจ้าตัวเองยังให้การไม่รู้เรื่องพูดจาวกไปวนมาเพราะว่าเสพยาบ้าเสพยาเสพติดเนี่ยวันละสองเม็ดเสพจนหลอนนะคะตำรวจเนี่ยก็เลยต้องอ่ะขอให้ภรรยาของนายอินเนี่ยมาให้ปากคำ
ครับ ครับ
ภรรยาเนี่ยเข้าไปพูดคุยถึงในห้องขังเลยนะคะตอนเข้าไปเนี่ยสีหน้าก็ดูเคร่งเครียดและเศร้าอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะแล้วก็บอกกับผู้สื่อข่าวบอกสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนายอินโทรไปหาขู่ว่าถ้าไม่มาเนี่ยจะฆ่าตัวตายไม่ได้มีการพูดถึงหลานเลยไม่เคยคาดคิดว่าเขาจะฆ่าหลานตัวเองได้ค่ะ
อินเขาโทรไปหาแม่ว่ายังไงบ้างอะคะ
ก็ยังไม่รู้เรื่องเลยค่ะ
ที่เขาบอกว่าถูกโทรไปขู่ว่าให้เรามาหาไม่งั้นจะฆ่าหลานนี่จริงไหมคะ
อ๋ออันนั้นอาทิตย์กว่าแล้วค่ะโทรมาตั้งนานแล้ว
โทรไปว่ายังไงอะคะ
ก็แค่บอกว่าให้กลับบ้านแล้วถ้าไม่กลับก็จะฆ่าตัวตายแค่นั้น
เราทะเลาะอะไรกันก่อนหน้านี้ไหมคะ
ไม่ไม่ค่ะไม่ไม่ไม่
ปกติแกชอบทำร้ายหลานไหมคะ
ไม่ค่ะแกรักหลานแกแกแกรักหลานคนนี้มาก
ปกติแกเสพยาไหม
ตำรวจเนี่ยนะคะหลังจากนั้นก็เนี่ยคุมตัวนายอินไปสอบสวนเพิ่มเติมตอนที่สอบสวนเนี่ยภรรยาก็นั่งฟังอยู่ด้วยค่ะแล้วจังหวะที่นายอินเนี่ยรับสารภาพนะคะภรรยาของนายอินเนี่ยถึงกับกรี๊ดร้องไห้เสียงดังแล้วสุดท้ายเนี่ยถึงขั้นเป็นลมหมดสติเลยค่ะ
เขาร่มเขาห้องเขาห้อง เขาร่มก่อนพี่ ทางนี้ครับ นะครับขออนุญาตครับ เอาเอาเขาร่มเขาห้องเขาห้อง ไปทางนี้ครับ อุ้มอุ้มมาทางนี้อุ้มมาทางนี้ก่อน
โอ้เห็นใจภรรยามากๆนะคุณกาย
ครับ
คือก็คงช็อกตกใจสามีเป็นคนฆ่าหลานนะเนี่ยคือตามรายงานเนี่ยผู้สื่อข่าวบอกว่า พอรับสารภาพปุ๊บเธอเนี่ยกรี๊ดร้องไห้เสียงดังแล้วเข้าไปทุบตีนายอินนะคะต้องพยุงเธอออกมาสงบสติอารมณ์ข้างนอกแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเธอก็เป็นลมล้มฟุบลงไปนอนกับพื้นเลยแล้วก็แบบเหมือนกับพูดว่าโอ้ทำไมเขาถึงโหดร้ายได้ขนาดนี้
ครับ
นะคะตำรวจเนี่ยค่ะหลังจากนั้นคุมตัวนายอินออกจากห้องสอบสวนนะคะ เอ่อพยายามถามเหตุผลนะคะนักข่าวเนี่ยพยายามถามนายอินก็ยอมรับว่าฆ่าหลานจริงทำเพราะว่าหลอนยาตอนนั้นเนี่ยมีคนสั่งให้ไปตรงนั้นตรงนี้ถ้าไม่ทำเนี่ยจะฆ่าลูกเมีย
ครับ
ตัวเองก็เลยตัดสินใจอุ้มหลานมุดน้ำหนีเขาบอกว่าอุ้มหลานมุดน้ำหนีค่ะกดลงไปในน้ำเนี่ยนะคะแล้วตัวเองเนี่ยไม่มีสติยืนยันว่าไม่ได้ตั้งใจรู้สึกผิดและเสียใจมากค่ะ
อืม
ยอมรับ
แล้วทำไมเราถึงทำไปอะคะคุณปู่
ผลิตยา
ยาตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นตอนที่เราหลอนยา
ครับ ครับหลอนยาครับผม
เราเห็นภาพยังไงบ้างเราเห็นภาพยังไง
มันเห็นภาพ
อืม
คนอื่นคุยกับเราอะสั่งงานเรา
สั่งว่าอะไรคะ
สั่งว่าให้เราไปต้องหนีไปจุดนั้นจุดนี้ถ้าไม่ทำอย่างนั้นเขาจะฆ่าลูกฆ่าเมียเรา
เห็นบอกว่า กอดหลานเอาไว้แล้วก็อยู่ในน้ำ
ครับดับน้ำหนีครับ
เนี่ยค่ะตำรวจเนี่ยเรียกพยานมาสอบปากคำสองสามปากแล้วก็แจ้งข้อหานายอินฐานเสพยาเสพติดส่วนข้อหาฆ่าผู้อื่นเดี๋ยวรอผลชันสูตรศพอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับ ครับ
เนี่ยค่ะสุดท้ายก็สูญเสียไปอีกหนึ่งแล้วเป็นสมาชิกในครอบครัวอายุน้อยอายุหกขวบเป็นหลานน่ะ
อืม
ใช่ไหมคะ
นะครับคุณผู้ชม
เนี่ยค่ะ
เนี่ยต้องคือต้องบอกว่า
อืม
นี่คือหนึ่งในประเภทข่าวนะที่เวลาเรารายงานเนี่ยนะครับเป็นประเภทข่าวที่โอ้น่าสะเทือนใจมากที่สุดนะคือการอยู่ร่วมชายคาเดียวกันกับคนที่เสพยาเสพติดนะซึ่งไม่รู้ว่าวันดีคืนดีจะเกิดอะไรขึ้นกับเรานะนี่เกิดขึ้นกับเด็กอายุแค่หกขวบเท่านั้นนะครับ
อืม ค่ะ อืม อืม ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ